วันนี้ที่ บี ยู มีงาน Open House อยากเข้าคณะวิศวะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีอุปกรณ์อะไรน่าสนใจน่าสนใจบ้างเนี่ย
มานี่สิ เดี๋ยวพาไปดูคณะวิศวะของมอกรุงเทพกันว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลย
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
วิน่าสนใจอ่ะ ไปดูไหมเออไปเออ
อยากรู้อะ
เครื่องนี้คือแขนกลนะครับผมก็เป็นแขนกลที่เอาไว้ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมแต่ว่าเอ่อหุ่นตัวเนี้ยเอ่อเอ้ยอยากจะบอกว่าหุ่นยนต์อ่ามีสองประเภทประเภทแรกคือ automatic robot ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่ทำงานอัตโนมัติ แต่ว่าไม่ได้ทำควบคู่กับมนุษย์ อย่างที่สองก็คือ cobot cobot เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้ แต่ว่าถ้าเป็น automatic ก็คือถ้าเราไปยุ่งกับเขาเขาอาจจะแบบว่าหันแบบว่ากระแทกเราทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับแต่ว่าถ้าเป็น cobot ก็คือ ถ้าเราไปจับเขาน้องก็จะหยุด ก็ประมาณนี้ครับผม
แล้วเราสามารถใช้งานยังไงได้บ้างคะ
เอ่อหลักการใช้งานจะต้องอธิบายก่อนนะครับว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มีทั้งหมดเอ่อห้าจุดที่สามารถหมุนได้ จุดหมุนผมจะขอเรียกมันว่าจอยแล้วกัน จุดแรกก็จะเป็นด้านล่าง จะหมุนได้ จุดที่สอง อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สาม จุดที่สี่แล้วก็จุดที่ห้าครับ
แล้วก็ใช้สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างเหรอคะ
เอ่อหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเกษตรเอ่อหรือจะเป็นแบบเอ่อการแพทย์แต่การแพทย์อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงหน่อย
อ่า อ่า
แต่หุ่นยนต์ตัวนี้เอามาเพื่อศึกษาส่วนใหญ่
อ๋อหุ้ยน่าสนใจมากเลยเนาะเคนจิ
ภารกิจให้ก็คือให้น้องๆ เอาไดโนเสาร์วางไว้ในหุ่นนะครับ แล้วก็ให้น้องบังคับพาน้องไดโนเสาร์เนี่ยเอาไว้ที่โต๊ะ ซึ่งจะเป็นภารกิจของบูธเรานะครับ
วันนี้สนุกมากเลยเนาะเคนจิ
สนุกมากได้รู้หลาย ๆ อย่างเลยอะ
จริง ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามอกรุงเทพมีคณะอะไรบ้าง อย่าลืมมา Open House B U วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ อย่าลืมมาเจอกันนะ
อย่าลืมมาเจอกันนะ